จะใช้วันนี้นี่ครับ น้ำไม่ได้น้อยเลย ไม่เจอแล้ว รอดครับวันนี้ โอ้ ตัวเล็ก สองตัวเอง เพิ่งมา มาตอนได้บ่ายโมงครึ่ง ระวัง ระวัง พุดไหมไม่พุด ถ้ามันไม่ไม่ค่อยกัด ดูท้องมันเลย โลครับตัวนี้ ไม่โล ก็สวัสดีครับวันนี้ วันนี้ผมจะมาเดินหนอนที่ คลองหก มาตกเท็กซัสที่คลองหกครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปไกลบ้านครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงแล้วอยู่ใกล้ๆครับเพราะฝนจะตกไปไกลไม่ได้ครับเวลามีน้อยแล้วก็อากาศร้อนครับเลยออกมาช้าอุปกรณ์ก็เป็นชุดเดิมเลยครับนี่ เหยื่อที่จะใช้วันนี้นี่ครับ เป็นเล่นหนอนยาวจะลองเล่นหนอนยาวดูครับ หมายก็จะเป็น คลองหกครับ อยู่ตรงราชมงคล เป็นหมายมหาชนครับคลองนี้เขาลอกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยว มาลองเล่นที่คลองนี้กันดูครับเพราะว่าเนี่ยครับน้ำน้ำก็เยอะด้วยน้ำไม่ได้น้อยเลยไม่รู้ว่าจะ ยากไหมเพราะว่าออกมาบ่ายโมงกว่าแล้ว เวลาตกก็น่าจะตกได้ประมาณสองสามประมาณสามสี่ชั่วโมงอ่า ยังไงเดี๋ยว ตามดูกันว่าผมเล่นหนอนยาวเนี่ยครับอาจจะเปลี่ยนบ้างแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่นหนอนยาวเป็นหลักยังไงเดี๋ยวตามชมดูว่า ผมจะได้สักกี่แต้มนะครับวันนี้ ลองเล่นดูครับ น้ำเยอะครับตรงกลางวันนี้ใช้ห้ากรัมตะกั่ว โอ้มีจิบครับจิบ จิบอยู่ตรงกลางคลองเลยครับ ตรงนี้ก็ มีจิบนะครับมีมีจิบไม่เยอะมากแต่ก็มีพอ พอมีตัวขึ้นเรื่อยๆไม่ถึงกับหนาตัวครับแต่ว่า ตีอยู่พักหนึ่งแล้ว ยังไม่กัดเลยไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมมันไม่กัด จิบเยอะแต่ไม่กัด เป็นเพราะอะไรครับ หรือว่ามันไม่หิวครับเพราะว่าลูกปลาเยอะ อาจจะเป็นไปได้ ลูกปลาเยอะมากครับตรงนี้ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับถ้ามันไม่กินหนอนยาว นี่ครับมันมีตัวขึ้นอยู่ แปลกๆมันไม่กินเหยื่อ อ้าวกัดแล้วครับ กัดคันกระเด้งเลยครับ กัดคันกระเด้งเลยว่ายว่ายเข้าไปข้างล่าง ว่ายเข้าไปใต้ถุนครับ นี่ครับ กัดคันกระเด้งเลย กัดข้างล่างเลยครับ <laughs> เฮ้ย
ฮัลโหลตั้มฮัลโหลแกว่าแบตมันต้องใช้ประมาณใช้ตังค์ประมาณเท่าไหร่แกว่างบประมาณประมาณเท่าไหร่เราได้บอกลูกพี่เราถูกวันนั้นเราบอกเขาว่าว่าอะไรว่าเขาน่าจะเป็นหมื่นพี่โอ้โหเป็นหมื่นเลยเหรอดูเหมือนประมาณว่าเขาจะไม่สู้ราคาถ้าแบบ
อึ๊บ อึ๊บ ว้า
ประมาณกี่บาทเราไม่
มาแล้วครับ เจอแล้วครับตัวแรก สายโลครับตัวนี้ นี่กัดหนอนยาวกระดกจนโดนครับ ตื้ออยู่พักใหญ่เลยครับกว่าจะโดน นี่ครับ ตัวประมาณโลนึงได้เจอแล้ว รอดครับวันนี้รอบบ่ายเดี๋ยวไปหาแต้มต่อไปกันไปครับ ครับตอนนี้ลมแรงมากก็ ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมถ้าฝนตกก็เดี๋ยวต้องหลบหาที่หลบฝนเพราะว่าดูแล้วน่าจะ พายุเข้าครับ ตอนนี้ตกหนักเอ้ยตอนนี้ที่อื่นตกหนักครับ ที่นี่ก็คงจะไม่รอดครับคลองหก ลมแรงมากครับตอนนี้ดูต้นไม้ หาตัวที่สองกัน ตัวเมื่อกี้กัดริมริมนั่นเลย กัดข้างหน้านี่เลยครับ ตรงปลายคันชี้นี่เลย มาดูกัน ฟ้าแลบด้วยครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ฝนตกแล้ว ตกแรงด้วยครับ ต้องหลบแล้วครับ เก็บของเรียบร้อยครับ อุปกรณ์ใส่ถุงไว้แล้ว โอ้ กัดครับกัด แล้ว ตัวเล็ก โอ้กว่าจะกัดครับ ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็ก กัดเบามาก แล้วไหน
เนี่ยจะมาตกด้วย ตอนแรกกันจะไม่ออกเลยฝนลงเยอะ กี่ตัวละ
สองตัวเอง
เพิ่งมา
เพิ่งมา มาตอนได้บ่ายโมงครึ่ง ใช่
ไม่ค่อยเอาอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยกัด มันขึ้นแต่มันไม่กิน
มันปวดเนี่ยมัน ช้าตึงกันสวยไม่ได้ออก ต้องแอนแอนแอนหนังบ้านพี่เหลือหลอกออก ใช้รุ่นรุ่นอ่ะเยอะอ่ะ
ลอกลอกมันลอกนานแล้วเนี่ย
นี่มันมาถึงตรงนี้แล้วหมายที่เราไปตกสลิดกันอ่ะ แล้วนี่เต็มเลย
มันลอกยังไงก็มันไม่มีผัก
มันลอกมันลอกมันลอกแต่ตะลิ่งมาสวยอ่ะ
กัดแล้ว กัดตรงกลางเลย
กลางเลย วิ่งแล้ว
อุ้ยหัวโดนหลังคาเหลือเกิน
ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะว่ายมานี่
วิ่งเข้ามานี่วิ่งเข้ามานี่เลย
คุดไหมไม่คุด โอ้ยใหญ่
โอ้เด็ก
ไซส์ ก็ นี่วัดโชว์โปรแบงค์ไปหนึ่งที วัดโชว์โปรแบงค์ โอ้ยอ้วน อืม คนอ้วนเลยถึงว่ามันไม่ไม่ค่อยกัด ดูท้องมันดิ
นอนนิ่งเลย
ตรงนี้ก็เกือบโลเหมือนกันครับอ้วน พุงใหญ่ ไปครับเดี๋ยวหาตัวที่สี่กันสามแต้มนะครับตอนนี้ก็ กัดยากครับวันนี้ถือว่าไม่ง่ายเพราะว่าลูกปลามันเยอะแล้วดูพุงครับมันเลยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ยังไงเดี๋ยวไปครับหาตัวที่สี่กัน
มันเป็นตั้งแต่ตอนที่เขาผ่าตัดสมองเลย มันไม่ค่อยจะดีอ่ะ ไม่ได้ออกเลยนะตั้งแต่สงกรานต์อ่ะ ต้องให้ผ่าตัดอยู่อ่ะ
ใช่ ใช่ป่ะน่ะ ใช่ป่ะเมื่อวานยืนตีอยู่มีชะโดไล่ ไล่ฝั่งกัดฝั่งนี้ทีนึงแล้วก็ไปกัดฝั่งโน้นอีกทีนึงไล่ลูกปลากัดตึบตึบตึบไล่บนผิวน้ำอ่ะ
ไม่จุกกินแนว
ตี ไม่ทันนะตีเมื่อวานตีทันอ่ะได้โดนเลยตอนมันไล่ลูกปลา ได้เสียวเลยไม่ตีไม่ทัน ช้าเปล่า
เฮ้ย
นั่นไงฟองใช่ป่ะ
มานี่มานี่ละตามมานี่ละ
ว่ายออกกลางไง ระวังหลังคานะวัดทางไหนบอกด้วย โอ้ย <laughs> เสียวหลังคาเมื่อกี้ถึงแล้วจะปลาหลุดดิด
ป่า ป่าไปไหนอ่ะ
อยู่ป่ะ นั่นไงดิ้นอยู่นะ
ไม่อยู่
อยู่ป่ะน่ะ
อยู่ ถึงว่าลากไม่มาเลย
มัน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 จะหลุดป่ะน่ะมันเกี่ยวนิดเดียวน่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
น่ะมันติดถุงอ่ะ
ใช่
ยกหนักเลยทีเนี้ย เอาขึ้นด้านนี้ได้
โอ้สองโลกว่า
โอ้ย
ถุงด้วยอ่ะ
ดูดิ
แล้วไม่หลุดด้วยเป็นไงถุง
นี่ไม่เอาขึ้นด้านโน้ตอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
หลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว ดำเลย
เฮ้ยเอิร์ดโอ้ย
โอ้โหเล่นปลานี่นี่หว่าปลาแข่ง
ยาว ยาวเลยอ่ะ
ยาวเหยียดเลย
ดูตัวดิ จัด เหยื่อจีน
เฮ้ยเป็นไงนี่ปลาฟาวด้วยเกี่ยวนอกปากอีกแล้ว
โดนอีกแล้วเหรอ
โอ้กัดกระเด้งเลยไม่กัด
ไหนวะ เฮ้ย
โอ้กัดกระเด้งเลย
อยู่ปะ
ขาแล้วมั้งขวา
ไม่ขายว่าย้อนเปล่า
ขายว่ะพี่อาร์ต ไม่อยู่อ่ะ
อยู่ว่ายย้อนนะเด็เนี่ยนะ
ย้อนย้อนแล้วย้อนแล้ว
เออโจ้ควงเลยเมื่อกี้นั่นนะจิบจิบขึ้นมาจิบเห็นตัวเลยเมื่อกี้
กัดกระเด้งเลยอ่ะ
เหยื่อย่นเลยอะ ฟองอยู่ไหนอะสายไหลป่ะล่ะ
ไม่มีฟองมันมี
นั่นไง
แล้ว
ทำไมฟองมันแตกอย่างนั้นอะ
อะไรวะ
จาน
จานมาโดนเลยอะ
นอนกินแล้วนอน ตาย อะไรวะ จานสุดยอดเลยวะ ออกก็บอกไม่ทิ้ง
โอ้ยหลุดหลุดไปแล้ว โอ้ยหลุดหลุดไปแล้ว โอ้ยหลุดหลุดไปแล้ว
เหยื่ออยู่นี่
แสดงว่าอ้อมผูอ้อมอะไรข้างล่าง
ตัวอย่างใหญ่
จานเขาตกกันตั้งนานนะ
โอ้ตายแล้ว
อะไรวะน่ะ
ไม้เดียวเลย ดูเหยื่อจานดูเหยื่อ
เขาตกกันตั้งนานนะจานจานจะตีอย่างนี้ไม่ได้นะ
ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ตายเลย
ตีตั้งนานไม่กัด เหลี่ยมเนี้ย
น่าจะมาตีสองไม้แล้ววัดเลยไม่ได้นะ
โอ้
กัดลูกปลาเปล่าวะนะ
เรือจิบใกล้ๆนี่เลยนะ
หาเหยื่อก่อน
ต่อหน้าต่อตาเลยอะไม้เดียวเลยมับก็ให้ อะไรวะ
โอ้ ระวัง ระวัง
เอาเรื่องวะ
ตัวใหญ่ กัดโคตรเบาเลย
ตัวตัวเล็กเหรอ เอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อยู่
ปิดยังไงวะน่ะ
ไซโล เกือบโลอยู่ เจ็ดเจ็ด
แต่ซื้อแต่พี่นะ
อ่าเออ
แต่พี่อยู่นานหลุมนี้
มันก็ยังมีขึ้นอยู่อ่ะ
นี่มีหลายตัว นี่อย่างนี้มีตัว
เออวะ
ตกแล้วกูนั่งดูดีกว่า นี่อะไรวะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ วัดกันให้แก๊สกันไปหมด
เอา ขวาไหม มาขวาด้วย
อยู่
เฮ้ยใหญ่เว้ยเฮ้ยติดอะไรอ่ะ เฮ้ย ไหนดี
มัน
ยกว่ะ
ยกทางไหน นี่ยกทางนี้
เฮ้ยดับได้ดับเลยน่ะ
ยกดีกว่า อ้วน
ลงคอไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนั่นไง
ยังยัง
นี่เดี๋ยวหย่อนตัวลงไปเพื่อนนี้
ยกเลย นี่ไง
เย้ย
<laughs>
เรื่องวะ
นี่ไซโลตัวเนี้ย
เอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วกู
หนอนยาวก็กัดนะโน้ต นี่ครับ ตัวนี้โลประมาณโลหนึ่ง โลหนึ่ง ตัวที่ตัวนี้ตัวที่สี่ เจอบอสครับวันนี้บอสอีกตัวหนึ่ง นี่ครับทีมงานจั่วกันไปคนละคนละตัวสองตัว ยกเว้นคนเดียวเลยคนนี้ คนนี้ยังไม่จั่วเลยครับ
ตายเลย ตายเลย
ยังบอดอยู่คนนี้
ตายเลย ไม่ได้แล้ว
ครับเก็บปลากันครับ หาตัวที่ห้ากัน ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาเลิกแล้วครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้ววันนี้ ห้าโมงกว่าแล้วครับใกล้หกโมงแล้ว เดี๋ยวตกอีกสักแป๊บหนึ่ง ก็ได้เวลากลับแล้ว ตอนนี้ก็ได้อยู่สี่ตัวครับ ได้อยู่สี่ตัวไซส์ใหญ่สามตัวไซส์เล็กตัวหนึ่งครับ จะหกโมงแล้วครับตอนนี้ ตกอีกนิดหน่อยก็กลับ กลับแล้ว เออวันนี้กัดสี่ตัวครับไม่พลาดเลย เข้าทุกตัวครับไม่มีพลาด ไซส์ดีๆลองหาอีกสักตัวก่อนกลับครับ กัดเลยครับ กัดแล้วครับ ตีข้ามไปฝั่งนู้นครับกระดกลงมาได้สองที กัดเลย ย่า มีไซส์ด้วยครับตัว ไซส์ดีด้วยครับ โอ้จะมุดจะมุดครับ โอ้ เอ้ยเหยื่อ อ้าว เอา
เออทุกคนนั้นอ่ะติดหน่อยเดียวเอง ตามลงมากัดเลยอะ
ยกยกได้สองทีมั้ง ตึกเลย
เห็นน้ำกระเพื่อมมาเลย แล้วปลามันนอนริมตลิ่งแล้ว
ว้าว ไซโลครับตัวนี้ ไม่โลก็ประมาณเก้าขีด อ่าประมาณเก้าขีด ถ้าไม่ถึงโลนะ เก้าขีดถึงหนึ่งโลตัวนี้ นะครับตัวที่ห้ามาแล้วครับ ดูแล้วน่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวกลับไป ถ่ายปลารวมให้ดูอีกทีนึงไปครับ กัดอีกแล้ว <laughs> ลงไปกัดเลย ที่เดิมเลย ตัวที่หกครับ ใส่เหยื่อตัวใหม่ก็กัดเลย เอ้าเหยื่อขาดไอ้เวน ตัวที่หกครับ โอ้ยขาดอีกแล้ว ดูดิ
ปลามันอยู่เหลี่ยมนี้เว้ย
มันจิบเห็นมันจิบ ตกใจเลย <laughs> ตกใจ นี่ครับกัดหนอนยาว ขาดเลยครับ มันจิบตรงหลักหลักสี่ตัวเห็นตรงเนี้ย
หน้าท่อหน้าท่อก็ได้มีตัว แม่งไม่มี
วันนี้ก็ผลงานรวมนะครับ เจ็ดตัวครับมี ไซส์ใหญ่สี่ตัวอีกสามตัวเป็นไซส์ ประมาณ สองสาม ขีด ก็เจ็ดแต้มวันนี้สวยๆเลยตัวเหยื่อที่ได้จากปลา ทั้งหมดวันนี้ก็ เป็น หนอนยาวหมดเลยครับเล่นหนอนยาวของแบดโป เจ็ดตัวเลยวันนี้ เหยื่ออื่นลองแป๊บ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 ไม่กินก็เลยกลับมาเล่นหนอนยาวสรุป วันนี้มาทางหนอนยาวครับหนอนยาว เกิด ยังไงวันนี้ ต้องลาไปก่อนครับ มืดเลยครับ ยุงตอมเต็มเลยกลับบ้านมา เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น หน้าร้อนเลยมืด มืดช้า แต่จริงๆก็เนี่ยทุ่มหนึ่งแล้วครับ ตกเพลินไปหน่อยครับ หกโมงครึ่งกว่าจะมืด ยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอตัวก่อนเพราะว่า ถึงแก่เวลาแล้วต้องไปอาบน้ำแล้วครับ เหนียวตัวเหลือเกิน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ